สวัสดีครับผมจำที่นะครับในเกมฟีซ s ยสองสเ b a สเก t ตบอลครับผม <'m> ผมขอแจ้งหน่อยก็คือว่าจะมีการเปลี่ยนผู้เจอ p f 3ตัวมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงคือคลิปอาจจะไม่ต่อนเนื่องกันนะครับเพราะว่าทำยากมากเลยเจอทั้งห้องเฟลจะทั้งห้องห้อง ff ะครับเป็นอะไรที่แบบว่านะ ที <łość> ่มันจะไม่ต่อเรื่องกันนะครับ <best>

โอ้โอ้ไยเอ้โโทโทโไปไม่ถูกเลยเจอเียสามคนนี้โอเค โดดก่อนโดนสตีดไว้ครับเข้าไม่ได้ โดนหล,ลอกดีนะช่วยไม่ลงแล้วก็โดนซ้ำครับ ไม่น่าไปกระโดดผมเลย เอาเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยป้าดูดูดูมัน มาเล่นตอนคะแนนนำาิี้วๆไม่ว่าเลยมาเล่นอะไรตอนนี้ะ Oh okay. Okay. โอเคโอ้ยชนะแบบมีอยู่โอเคครับผมเดี๋ยวรับชมต่อได้เลยครับคือคลิปมันจะไม่ต่อกันนะก็คือผมจะไม่บอกแล้วกันว่าตาที่หนึ่งตาที่สองอะไรเงี้ยโอเคครับรับชมแค,ครับตรับหมตาที่สองพูดได้เพราะมันต่อแต่ไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าโอเคเล่นได้ กิคจะบอกให้คือบอกว่ามันอยู่ที่ทีมครับผมที่บคลิปที่แล้วออกมาที่บอกว่าสนุกสนุกกันอ่ะคือต้องอยู่ที่ทีมนะครับทีมเวิร์กถ้าทีมเวิร์กดีครับสนุกคนเล่นก็สนุกครับ Good looking job, for. That's man. I'm หายากครับพี่เจเจอทีมเวิร์กดีๆคือจะไม่งกบอลเวลาทำได้คือทำทำไม่ได้คือส่งครับบาสง,ง่ายๆแค่เร้่องครับ ดึงออกมาได้นิดหน่อยขนลุกขนหลุมตัวออกมาครับผมเล่นบางทีที่เข้าดีออกเ เฮ้ยทำไมรับไม่ได้วะหาบอลไม่เจอไม่ทันดดช้า ซ้ำครับตัวตกไม่ค่อยมีเมืม่อตัวตกไม่อยู่ทแทนแ้นเราต้องซ้ำ ไอเอสโอคือดึงตัวออกมาตัวออกจากใต้วัวใต้แป้งครับอึ๊มวับผาาแล้วตัดเน่น เขาเหรอที่เล่นเนาะ ไม่ถูกเลยนะเจะกคนนี้เขาเล่นเนี่ยไม่ลงอีกเป็นไรว้าจัง,งบอดจังเลยตอน <c oughs> วันนี้ช่วงหลังๆนี้บอดนะครับชุดบอดจังเลย เพราะอะไรไม่รู้เขาอ,อัพแพ็กมาหรือเปล่าเนื้อ P F อีกต้องตกยังไงวนะ เฮ้ยพาดโอ้ยหงุดหงิดตัวเองแล้วเกมมันเกมมันอืดไปอะครับไม่รู้ดีความรู้สึกของผม โอ้ยทบพลาดีกและทำพลาดจะชูดะกบยังไงวะเนี่ยนึ่เจ้ามันเก่งจริง ม oh. ึงนี้น่าส่งกลับส่งปิดเองขึง้นนั่น,หนแหละฮะโอเคครับเดีย๋ยวรับชมตาต่อไปเลยครับโอเคครับมารับชมได้เลยครับไม่รู้เขาจะเล่นหรือเปล่านะห้อง FF อีกแล้วครับนี่บันทึกเอาไว้เผื่อเขาเล่น ถ้าเขาไม่เล่นก็คือแม,ว,แมวลงไมาลงโอเคครับเขาเล่นบีเอฟสองตัวเนี่ยประกบสิครับวิ่งเร็วๆสิ เขาไม่ทันนี่นี่คิ่ว่ามันหยดจังหวะช้าผมเหลือแล้วน้ำม่ลง Oh, okay. This oh. is okay. yeah. yeah. เปลี่ยนชุดใหม่แล้วนะครับเมื่อกี้เขาออกผมลืมบอกไปสองคนนั้นก็ออกแล้วครับคลิปสนุกไม่สนุกมันอยู่ที่ทีมด้วยเนาะแล้วก็ผมด้วยแหละถ้าเล่นดีก็โอเคต้องขอโทษด้วยนะถ้าคลิปไม่สนุกอะครับเพราะว่ายากมากที่จะทำคลิปไม่สนุกมันต้องมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ทำไมพักนิดบอดอ่ะออทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นกับผม สกรีนด้วยองงเอามาสกรีนใต้แฟนทำไมโดนเนื้อปะวนี่ยนักสงสัยแล้วทำไมกดชูแล้วมันไม่ลงอ่ะไม่ตรงด้วยเพื่อนก็จะไม่ส่งให้ผมแล้วดิทำนี้ อครับโทษขโทษชุดบดอ,อืเลยเป็นไรวะววส,ส่งกลครับครับครับผมครับทราบ

ติ๊กเกอร์อย่าเพิ่งมายุ่งขอโทษด้วยนะครับส่งนักที่บ้านติ๊กเกอร์ไปก่อน ตกไม่ได้เลยอ่ะว่าอะไรของเขาอ่ะเนี่ยจำชื่อเลยนะครับไออาก็จ่ายอาก็นั่นบุญอะไรนักหนาโอเคครับ อันนี้ตัดท้ายพอดีเลยขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบนะครับผมคงต้องจุดละ <c oughs> เล่นเกือกพวกนี้ไม่ไหวโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย